สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ การทำนายมีทั้งหมด 3 part นะคะ part คนโสด คนมีคู่ แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Time stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดได้เลย โอเค part คนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักเป็นยังไงบ้าง 5 เหรียญนะคะ 5 ไม้เท้า 3 ดาบ 4 เหรียญ แล้วก็ The Star นะคะสำหรับคนโสดตุลนะคะ ในช่วงนี้นะ เอาจริงแล้วนะคะ มีความเหงาเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ แอบจุกแอบเจ็บจากใครบางคนที่อยู่ในใจนะคะ จริงๆแล้วคุณมีใครในใจอยู่แล้ว ที่คุณยังคิดถึงหรือนึกถึงเขาหรือรู้สึกดีกับเขา แต่เลือกที่จะเก็บเอาไว้ข้างในนะคะ ไม่ได้แสดงออกไปนะคะ หรือไม่ได้บอกออกไปเนาะ ใดๆก็แล้วแต่นะคะ จริงๆแล้วคุณก็มีคนใหม่ๆเข้ามานะ แต่เหมือนคุณจะไม่ได้สนใจคนใหม่ๆที่เข้ามาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าที่บอกค่ะ คุณค่อนข้างที่จะโฟกัสกับคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ หรือคนที่อยู่ในใจคุณนะคะ ในช่วงนี้นะ คนในใจของคุณอาจจะทำอะไรบางอย่างนะคะ ที่มันกระทบต่อความรู้สึกของคุณในเชิงของความแบบ ความนอย ความผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้ว คนคนนั้นนะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงนะ 10 ดาบนะคะ 7 เหรียญ The Sun นะคะ 8 ดาบ แล้วก็ 2 ไม้เท้านะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือเป็นความรักออนไลน์ ความรักทางไกล คนคนนี้นะคะ ผ่านช่วงเวลาของการเจ็บช้ำน้ำใจหรือเลิกรากับใครมาได้ในจังหวะที่ไม่นานมานี้นะคะ แต่ก็มีคนคุยใหม่เข้ามาอย่างรวดเร็วเช่นกันนะคะ เขามีโอกาสจะได้พบเจอคนใหม่ๆ เจอสิ่งใหม่ๆนะคะ ในช่วงนี้เนาะ แต่ใดๆก็แล้วแต่การเปิดใจของเขาอะค่ะ ที่มีคนเข้ามาคุยเนี่ยมากกว่า1คนตรงนี้ ในใจของเขาก็ยังมีความรู้สึกนึกถึงหรือยังมีอะไรอาวรณ์บางอย่างเกี่ยวกับความรักที่เพิ่งจบไปเหมือนกันนะคะ โอเค ต่อไปคนคนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง เขาคิดและรู้สึกยังไงนะคะ มองว่านะ คุณน่าจะเป็นคนรักเก่าของเขานะคะ จากที่ดูนะ คุณอาจจะเป็นคนรักเก่า คนคุยเก่า หรือคนที่เคยคุยกันมาก่อน แต่เลิกคุยกันไปแล้ว หยุดคุยกันไปแล้ว เขาคิดถึงแล้วก็นึกถึงคุณมีความ กังวลนะคะ มีความคิดที่ หลายๆอย่างเกี่ยวกับคุณน่ะ ที่แบบว่าคุณจะเป็นยังไง คุณจะคิดยังไงบ้าง คุณจะอะไรยังไงบ้างในปัจจุบันนะคะ มีโอกาสว่าเขาอาจจะอยากที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ หรือติดต่อมาหรือทักทายเข้ามานะคะ เขายังคิดถึงคุณอยู่นะ แล้วก็ยังมีความรู้สึกที่ดีๆกับคุณอยู่นะคะ อ่ะ ต่อไป คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคนนี้นะคะ Queen of Swords Nine of Cups นะคะ คุณเองก็อยากคุยกับเขานะ แต่คุณไม่กล้านะคะ เพราะเราเลิกคุยกันไปแล้ว เราไม่ได้คุยกันแล้ว แล้วก็เป็นการจบที่คุณคิดว่าเขาคงไม่ต้องการเรา เราคิดว่าเขาคงไม่ได้ชอบเรา หรือไม่อยากที่จะมีเราอยู่ในชีวิต เราแอบคิดนะคะ ว่าเขาอาจจะแบบ เกลียดเราไปแล้วหรือเปล่า เขาคงไม่อยากคุยกับเราหรอก โน่นนั่นนี่นะคะ เป็นการคล้ายๆคิดแทนเขานะคะ โอเค หรือเอาเรื่องราวในอดีตที่ในตอนจบตรงนั้นหรือปัญหาตรงนั้นมาคิดว่าตอนนี้เขาน่าจะยังโกรธเราอยู่ หรือไม่พอใจ หรือไม่อยากคุยกับเรานะคะ ต่อไปนะ ข้อความในใจเขานะคะ ที่จะสื่อถึงคุณนะ ฉันคิดว่าฉันเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะ ฉันอยากที่จะดูแลเธอให้ดีกว่านี้นะคะ ปฏิบัติกับเธอเนี่ยให้ดีกว่านี้นะคะ ดีกว่าที่ผ่านมา เพราะว่าฉันรู้แล้วนะว่าฉันรักเธอนะ นะคะ ฉันรักเธอแบบไม่มีเงื่อนไข แต่ตอนนั้นมันคงจะเป็นความผิดพลาด ในการตัดสินใจนะตอนนั้นนะคะ เขาอะส่องนะคะ แอบส่องแอบดูคุณอยู่เรื่อยๆเลยนะ โอเคนะคะ ต่อไป บทสรุปนะคะ บทสรุปคนโสด จะเป็นอย่างไร 7 ดาบ มีคนแอบส่องแอบดูคุณอยู่ หรือในทางกลับกันนะคะ คุณก็แอบส่องแอบดูเขาคนนั้น แต่ยิ่งส่องก็ยิ่งทำให้คุณคิดมาก และยังไม่กล้าที่จะเปิดใจทักทายไปหาเขา แต่จะมองแล้วนะ น่าจะเป็นฝั่งตัวเขาเองนะคะ ที่เป็นฝ่ายทักทาย หรือติดต่อมาหาเราอาจจะเป็นช่วง ปลายคำทำนายเนาะ10 กว่าๆนะคะ 10 กว่าๆก็น่าจะมีโอกาสในบางคู่นะคะ ในบางคู่บางคนเท่านั้นที่เป็นชาวตุลนะคะ โอเค ให้ความรัก True Love นะคะ โอเค ความสัมพันธ์นี้ โอ้โห เด่นมากๆเลยนะคะ คู่ที่เป็นสัญญาณของรักแท้ค่อนข้างเด่นมากๆ มีโอกาสที่จะได้กลับมานะคะ ปรับความเข้าใจ กลับมาให้โอกาสความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาคบกัน ปรับความเข้าใจกันนะคะ ลงเอยกันได้อีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่แค่ทักทายแล้วหายไปนะ อันนี้มีโอกาสได้สานต่อความสัมพันธ์ด้วยนะคะ โอเค part คนโสดนะคะ ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่นะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ ในไพ่ของฝั่งคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง Hierophant นะคะ 4 ดาบ 6 ถ้วย Ace of Swords นะคะ แล้วก็ Page of Pentacles นะ ในที่นี้ชาวธาตุดินนะคะ ค่อนข้างเด่น หรือมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ มังกร พฤษภ หรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์เนาะ ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ย ถ้ามีโอกาสนะคะ ได้ไปทำบุญหรือทำสิ่งดีๆร่วมกัน ทำบุญตักบาตรอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการแบบส่งเสริมนะคะ ของความสัมพันธ์เนี่ย มองว่าจะดีขึ้นมากๆนะ เพราะไพ่พระขึ้นมานะคะ และใครที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้จะได้รับการเคลียร์ใจนะคะ ปรับความเข้าใจเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ปัญหาจะได้รับการแก้ไขนะคะ แต่ได้รับการแก้ไขแล้วความสัมพันธ์ก็ยังคงอยู่ในจุดของความนิ่งๆ ไปแบบเรื่อยๆ ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย แต่ก็ไม่ได้แย่ เกินไป ไม่ได้แย่เลยอ่ะ มันแค่เป็นเส้นเรียบๆนะคะ ราบๆเรียบๆไป ไม่หวือหวา แต่ก็เข้าอกเข้าใจกันดีขึ้น เนาะ โอเค ฟังคนรักนะคะ สถานการณ์เขาเป็นยังไง King of Swords 9 ถ้วยนะคะ 2 ถ้วย แล้วก็ King of Pentacles มองดูแล้วนะคะ ในฝั่งคนรักของคุณอาจจะมีฟอร์มนะ เขารักแต่เขาไม่ค่อยที่จะแสดงออก เขาต้องการความรักแต่เขาก็ไม่ค่อยที่จะแสดงออกไปตรงๆ ตรงตัวนะคะ ไม่ได้มีคำพูดที่หวาน แต่อยากให้รู้นะว่าก็ยังรักแหละ แต่จะเป็นการกระทำที่ ดูแข็งๆทื่อๆนะคะ ไม่ค่อยละมุนนี ไม่ค่อยที่จะแบบอ่อนหวาน อ่อนโยนเท่าไหร่นะคะ จะเป็นอะไรลักษณะที่แบบ ชัดเจนตรงไปตรงมาในลักษณะที่ ไม่หวานอะ พูดง่ายๆก็ไม่หวาน แต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่แคร์นะ ช่วงนี้เขาก็พยายามที่จะทำตัวเองให้มีความแบบ ความเย็นขึ้นนะคะ มีความเย็นมากขึ้น มีความเป็นน้ำมากขึ้น มีความไหลลื่นมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความพูด เขาก็อยากที่จะปรับ อยู่นะคะ คิดที่จะปรับ แต่ทำได้ไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง นะคะ แต่โดยรวมก็ไม่ได้แย่อะไรนะ ต่อไป ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณโดยตรงนะคะ เป็นยังไงบ้าง เขาคิดยังไง รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ Nine of Wands 8 เหรียญ Hangman 6 ไม้เท้านะคะ แล้วก็ King of Swords นะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าเขาอาจจะรู้สึกอย่างหนึ่งแต่แสดงออกอีกอย่างหนึ่งอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่ ไม่ค่อยหวานนะคะ เพราะว่าในความคิดของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอะไรอยู่ในหัวค่อนข้างเยอะนะ แล้วเขาก็มองว่า ตัวเขาเองอ่ะเหมือนจะโฟกัสกับเรื่องของชีวิตตัวเองค่อนข้างเยอะ หรือเขาอาจจะมองว่าคุณโฟกัสที่ชีวิตของตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะ ความสัมพันธ์จะรองลงมา แต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่ได้รักนะ ก็รักแต่ก็คืออยู่ในจุดที่เขามองว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะมีความเสถียรมากขึ้นและ ปัญหาอะไรใดๆต่างๆ ก็เริ่มได้รับการคลี่คลายหมดห่วงนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรให้ต้อง เป็นกังวลหรือจะต้องอะไรเยอะแยะมากมายในความสัมพันธ์นะคะ ก็จะจัดการกับเรื่องอื่นๆได้ อย่างสบายใจนะคะ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขานะ 7ไม้เท้า The Sun นะคะ ก็แฮปปี้กับการได้เริ่มความสัมพันธ์ใหม่นะคะ ได้กลับมาจูนกันอะไรต่างๆ แต่คุณก็ยังมีความรู้สึกกังวลบางอย่างอยู่บ้าง อาจจะมีการแอบเช็คนะคะ แอบส่องนะคะ หรือแอบมีถามเรื่องนู่นเรื่องนี้จากคนรอบข้างนะคะ แบบเกี่ยวกับตัวเขา เกี่ยวกับตัวคนรักนะคะ เราก็ยังอยากที่จะดูสถานการณ์ หรือดูพฤติกรรมของคนรักไปอีกสักนิดหนึ่ง เพื่อความมั่นใจนะคะ เพื่อความชัดเจน เพราะฝั่งของคนรักเนี่ยจะไม่ได้แสดงออกในเชิงหวาน ให้เรามั่นใจในตัวเขาหรือความรู้สึกของเขาเท่าไหร่นะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ ฉันรักเธออะแบบไม่มีเงื่อนไขนะ ก็ไม่อยากที่จะมีอะไรเยอะแยะมากมาย แบบพูดเยอะอะไรเยอะนะคะ ก็ดูที่การกระทำเอาแล้วกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขารู้ว่าที่ผ่านมาเขาคงจะทำอะไรให้มันดูแบบว่า ยุ่งเหยิงนะคะ ดูแบบอีลุงตุงนางไปหมดนะ แต่เขาเองอ่ะไม่ใช่แค่คุณหรอกที่แอบส่อง เขาก็มีแอบอยากรู้เรื่องราวของคุณอยู่บ้าง แต่อาจจะไม่ได้ชัดเท่าคุณ หรือไม่ได้เยอะเท่าคุณนะคะ เขาไม่ได้สนใจหรอกเวลาที่มีใครพูดถึงคุณหรืออะไรมากมายอ่ะนะคะ เขารู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ไม่สำคัญ มันสำคัญก็คือระหว่างคนสองคน ระหว่างตัวเขากับตัวคุณมากกว่า นะคะ ใครจะพูดอะไรก็เรื่องของคนคนนั้นนะคะ โอเค ต่อไปบทสรุป Justice นะคะ 4ถ้วยนะคะ โอเค 2ถ้วยนะคะ ที่เหลือก็คือการแสดงออกในเรื่องราวของความรักอย่างง่ายๆเลยนะคะ ก็คือคำพูดเนาะ เพราะมันเป็นอะไรที่ แบบมันชัดเจนอะ คือการได้ยินนะคะ บางทีการแสดงออกมันก็คงยังไม่ได้แบบตอบสนองชัดเจนเท่า การได้ยินเนาะ ฉะนั้นแล้วอะค่ะ บางอย่างเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่ อย่างเช่น ในลักษณะของ ในบริบทของตัวเขาเนาะ ถ้าไพ่ไม่สลับอะค่ะ ในส่วนของ สถานการณ์ฝั่งเขาอ่ะมันดูเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะมีความเย็นชาแล้วก็เลยไม่แน่ใจหรือไม่มั่นใจในความรู้สึกว่าเขาโอเคสถานการณ์ทุกอย่างกลับมาคลี่คลายดีขึ้นนะแต่ความรู้สึกของเขาอ่ะเราไม่ค่อยมั่นใจ นะคะเพราะเขาไม่ได้มีการพูดหรือทำอะไรที่เรารู้สึกว่า มันเป็นการตอบสนองที่ชัดหรือเคลียร์สำหรับตัวเราอ่ะฝั่งเราก็เช่นกันนะคะแล้วก็ต้องมีคำพูดหรือมีอะไรที่ค่อนข้างออกมาให้ชัดเจนเช่นกันนะ โอเคไพ่ความรักนะคะ New Love นะคะเหมือนได้กลับมาเป็นความรักครั้งใหม่หรือในที่นี้มีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะแต่ดูแล้วอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่น่ากังวลมากนักนะคะโฟกัสที่มุมบวกข้อดีของกันและกันนะคะหลุดออกมาจากกรอบบางอย่างที่เราตีเอาไว้ว่าต้องเป็นแบบนี้เท่ากับแบบนี้เท่านั้นที่เขาเนี่ยไม่สนใจหรือดูนิ่งๆเฉยๆแปลว่าเขาไม่รักอันนั้นก็มันไม่เสมอไปนะคะเพราะว่าสไตล์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะบางคนปากหนักนะคะพูดยากนะคะ เลือกที่จะแสดงออกแบบอ้อมๆแบบนี้ก็มีเยอะแยะเนาะ โอเคค่ะ part คนมีคู่ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ part ในฝั่งของคุณเนาะ7ไม้เท้านะคะ Chariot ค่ะ Strength นะคะ The Star แล้วก็10ถ้วยนะคะบอกเลยว่าในที่นี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นมีอุปสรรคนะคะเด่นๆเลยจะเป็นในเรื่องของระยะทางนะคะเป็นความรักทางไกลนะคะหรือกับชาวต่างชาตินะคะอาจจะมี plan ที่จะเดินทางมาเจอกันหรือไปเที่ยวด้วยกันอาจจะมีการเลื่อนออกไปนะคะแต่ไม่ได้เป็นการเลื่อนที่นานอะไรขนาดนั้นนะก็เลื่อนไปอยู่ในระดับที่ก็พอจะพึงพอใจได้นะคุณมีความคาดหวังเยอะมากเลยกับคนคนนี้นะคะจนบางครั้งเราอาจจะเผลอหลุดไปจุกจิกหรือเหมือนเป็นแบบ เจ้าเข้าเจ้าของนะคะคนคุยคนนี้นะเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะใช้เวลากับเขานะเรา happy กับเขาคนนี้เราคิดไว้แล้วแหละว่าเปอร์เซ็นต์สูงที่เราอยากจะตกลงปลงใจกับเขานะคะ ถึงแม้ว่าคนรอบข้างอาจจะไม่ได้ support เท่าไหร่อาจจะมีคนรอบข้างที่เตือนๆอยู่ว่าเฮ้ยใจเย็นๆนะอย่าพึ่ง คนคุยของคุณสถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง9ไม้เท้านะคะ3เหรียญ โอ้ Page of Cups นะคะ Wheel of Fortune แล้วก็ The Moon นะคะคนคนนี้มีความลับ มีบางอย่างปิดบังซ่อนเร้นอยู่นะคะเป็นเรื่องของคนคุยหรือเป็นเรื่องของอดีตของเขาที่เขาเนี่ยไม่อยากให้ใครรู้นะคะ ไม่อยากให้ใครรับรู้อดีตตรงนี้ของเขาเขาเลือกที่จะเก็บเอาไว้ นะคะบวกกับว่าเขามีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงไม่ค่อยที่จะมีใครได้เข้าไป สู่ กำแพงอันนั้นของเขาได้ง่ายๆนะ นะคะ โอเคส่วนเรื่องอื่นๆนั้นไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะคะต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง 5 ดาบนะคะ 6 ถ้วย อาจจะเป็นคนที่ เคยคุยกันมาก่อนนะคะ แล้วก็เลิกคุยกันไป นะคะ กลับมาคุยกันอีก หรือเคยมีปัญหาบางอย่างระหองระแหงกันมาก่อนหน้านี้นะคะ ได้กลับมาพูดคุย ได้กลับมาจูนเคลียร์ใจกันนะคะ แต่บางอย่างเขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะใช้เวลาอีกสักหน่อยหนึ่งเพื่อความมั่นใจในตัวคุณนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของตัวเลือกที่เขามีอยู่ด้วยนะคะ โอเค ต่อไป คุณนะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขา 5 ไม้เท้า แอบสับสน แอบมีโมโห มีโกรธนะคะ บางอย่างก็คือจะมาฝั่งเรามากกว่านะ ถ้าเป็นอารมณ์นั้นนะคะ เพราะเราเนี่ยรู้สึกว่า เราอะยิ่งเขามี เรื่องปกปิดหรือมีความลับเรายิ่งอยากรู้ทุกเรื่องนะคะ พยายามเข้าไปในลักษณะทั้งดีแล้วก็ตามนะคะ หรือ ทำทีโกรธบ้างเพื่อที่จะได้รู้อะไรบางอย่างตรงนั้น แต่ก็ยังรู้ไม่หมดนะคะ เราอะพยายามที่จะให้ความสำคัญกับเขามากเลยนะ เพราะเราชอบเรามาก แต่ในขณะเดียวกันที่เราชอบเขามากๆอะ เขาเริ่มที่จะมีอิทธิพลต่อความคิดของคุณมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณ มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะคะ จนอาจจะไม่ได้มีเวลาไปโฟกัสอย่างอื่นเท่าไหร่นะ ทุ่มเทมากเลยอะ ต่อไปข้อความนะคะ จากเขาถึงคุณ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ บางครั้งเขาก็แอบ สะดุ้งตื่นหรือตื่นขึ้นมานอนไม่หลับเพราะว่าคิดเกี่ยวกับคุณบ้างในบางครั้ง เขาพยายามที่จะโฟกัสที่ตัวเอง โฟกัสที่การงานเพื่อที่จะลืมคุณไปบ้างนะคะ ในบางช่วงเวลานะคะ เขาพยายามที่จะทำตัวให้ไม่ว่างเนาะ และจริงๆแล้วเขาอยากจะบอก คุณจริงๆนะ ว่าเขาคิดยังไง เขารู้สึกยังไง <coughs> กับอดีตที่ผ่านมา หรือ เกี่ยวกับกำแพง สิ่งที่อยู่หลังกำแพงนั้น แต่ขอให้เขาเชื่อใจคุณให้มากกว่านี้หน่อย มองว่าเขามีโอกาสที่จะเปิดใจ ให้กับคุณมากขึ้นนะคะ แต่อย่าไปเร่งเร้าเขา อย่าไปเค้นอะไรนะคะ โอเค บทสรุป 9 ถ้วยนะคะ เด่นๆเลยจะเป็นคนที่เป็นเพศเดียวกันนะคะ LGBT LGBTQ ต่างๆนะ การยึดติดที่เขามากเกินไป โฟกัสที่เขามากจนเกินไปนะคะ จนเขาอาจจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกอึดอัดได้นะคะ ช่วงนี้ระวังในเรื่องของ emotion ของคุณนะคะ อารมณ์ความรู้สึกที่มันหวั่นไหวหรืออ่อนไหวง่ายนะคะ โอเค ยิ่งอ่อนไหวง่าย ยิ่งเหงา ยิ่งอยากเรียกร้องจากเขา มันก็จะยิ่งทำให้เขาเนี่ย อาจจะมีมุมมองที่เป็นลบต่อคุณได้นะคะ ไพ่ความรักนะคะ Let your friend help you ช่วงนี้อาจจะใช้เวลาอยู่กับเพื่อน อยู่กับฝูง อยู่กับกิจกรรมที่คุณมีความสุข เพื่อที่จะลดการ codependency การยึดติดจากคนคุยคนนี้สักหน่อยหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกระทำความคิดแล้วก็ความรู้สึกด้วยเช่นกัน เนาะ โอเคค่ะ คลิปของตุลก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ